สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เคจะมารีวิว ปลาหมึกค่ะหมึกดำค่ะเป็นหมึกกระตอยนะคะ หมึกดำ นี่ค่ะ หมึกดำก็รสชาติเดียวกับหมึกกระตอยนั่นแหละ แต่ว่าเขาจะมีรสมีสีดำแค่นั้นแหละ รสชาติเดียวกันมีสีดำ แล้วราคาถูกกว่าหมึกดำอะค่ะ ถ้าไอหมึกกระตอยธรรมดามันจะแพงกว่า นี่ค่ะหมึกดำร้านน้องหญิงปากน้ำปราณ เอามาทอด ทอดกินกับข้าวเหนียว ส้มตำ หรือว่ากินกับข้าวเจ้าก็ได้หรือว่าแก้มเบียร์ก็ได้ค่ะ นี่ เป็นกับแก้ม แซ่บ จะทอดจะหรือจะย่างก็ได้นะ ย่างกับเตาถ่านอ่ะมันจะหอม แต่บ้านเคียมันไม่มีเตาถ่านเพราะว่ามันก่อไฟไม่ได้ มีแต่เตาแก๊สก็เลยต้องใช้ทอดเอา นี่ค่ะ หมึกกระตอย เป็นหมึกดำ เคียก็มารีวิวให้เพื่อนๆชม เออจะซื้อก็ไปซื้อได้เลยนะคะ ร้านน้องหญิงปากน้ำปราณ เข้าไปในปากน้ำปราณแล้วถึงวงเวียนก็จะอยู่ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายก็อยู่ตรงหน้าถนนเลย เนี่ยรส กินกับส้มตำอร่อย